รวยๆนะครับผมเฮงๆแล้วก็คิดจริงได้ก็ขอให้สมปรารถนานะ นะครับแล้วก็ ยังไงก็ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปแล้วกันนะครับผมกับตรุษจีนปีนี้นะครับก็ถึงแม้ว่า จะไม่มีใครทราบก็ตามว่ากันเนี่ยมีเชื้อสายจีนอยู่ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ไม่เชื่อนะครับจริงๆนะเพราะว่าคุณย่าเนี่ยเป็นคนจีนแต่ว่า ได้เชื้อจีนมา แทบไม่มีเลยนะครับจากใบหน้า <laughs> นะครับผมอ่ะก็ วันนี้มีความสุขมากนะครับที่ ได้กลับมายังสุพรรณบุรีแห่งนี้นะครับผมแล้วก็จะบอกว่า ทุกครั้งที่กลับมาแผ่นดินนี้นะก็ภูมิใจครับที่ ได้เห็นคนสุพรรณนะครับแล้วก็ได้ พูดคุยสำเนียงเหน่อๆแบบบ้านเราเนาะเพราะว่าไปกรุงเทพเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้พูดสำเนียงเหน่อๆนะครับเพราะว่าพอกลับบ้านมาปุ๊บก็จะพูดกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเจอใครก็แต่ก็จะได้พูดสำเนียงเหน่อๆอย่างนี้นะครับผมก็ วันนี้นะครับก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยจริงๆเราอยากจะพูดเน่อตลอดทั้ง <laughs> ทั้งงานเลยนะครับ ก็เชื่อว่าสำเนียงเน่อนี่แหละเป็นสำเนียงที่น่ารักน่ารักไหมครับ ถ้าน่ารักก็รักนานๆนะครับ นะครับตอนนี้ The Star เจ็ดมาแล้วนะ อย่าลืม The Star หกคนนี้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเพลงต่อไปครับ ก็เป็นเพลงหนึ่งที่ชอบมากๆเพลงหนึ่งแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนคงชอบเหมือนกันนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ เคยใช้ในการประกวด The Star นะครับแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับได้ดู The Star เจ็ดมาก็รู้สึกรำลึกถึงอดีตครับเลยวันนี้เนี่ยอยากจะได้ร้องเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังอีกครั้งนะครับผม เรื่องหัวใจครับ ไม่ใช่นิยาย ไม่ใช่ ละคร ที่ฉันมองเห็นอยู่นี้ที่แท้มันคือความจริง คือคนสองคน ที่บอกรักกัน และคนในนั้น หนึ่งคนคือคนที่ฉัน รักหมดหัวใจ สิ่งที่เธอแสดงทุกๆถ้อยคำเหมือนเธอนั้นพูดกับฉัน แต่ผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ฉัน ฉันเหมือนคนไม่มี กำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป ฉันนั้นคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศหรือหายใจ ฉันเหมือนคนที่โดนจะแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัวใจ เธอจะให้ฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร ไม่มี อีกแล้ว กับเธอไม่มีเหลือสักอย่าง อยากตาย บทบาทของเธอ สิ่งที่เขา ทำ ทุกตอนมันเหมือนตอกย้ำให้ฉันต้องเสียน้ำตา ภาพที่คุ้นเคย ที่ที่คุ้นตา น้ำเสียงที่เธอ พูดจากท่าทีเหล่านั้น ฉันไม่เคยลืม แต่สิ่งที่เธอแสดง ทุกๆถ้อยคำเหมือนเธอนั้นพูดกับฉัน แต่ผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ฉัน ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศหรือหายใจ ฉันเหมือนคนที่โดนจะแทงข้างหลังแล้วมันทะลุถึงหัวใจ เธอจะให้ฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร ไม่มี อีกแล้วกับเธอไม่มีเหลือสักอย่าง อยากตาย เสียใจ แค่ไหน ฉันอยากรู้ บอกเธอได้คำเดียว อยากตาย ขอบคุณคร บ อ่ะ นะครับ ชอบไหมครับ ชอบไหมครับผมวันนี้ก็มีความสุขมากนะครับที่ได้มาเจอชาวสุพรรณบุรีนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ย ช้าไปสองเพลงแล้วเพลงต่อไปเนี่ย แดนซ์กันบ้างดีกว่านะครับจังหวะหัวใจ อยู่อยู่ติ๊กตักแล้วก็เธอมันน่ารักอยู่อยู่กันสักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่อยู่ก็มาใกล้ไม่ปล่อยง่ายง่ายทุกคนอยากหน่อยเนี่ยได้ได้ป่ะ เอ้าเอ้า ลวดลายร้อนแรงเป็นแรงให้ทุกคน เพียงเธอของฉันเข้าเป็นที่ที่ของเธอ โยกที่อยากที่และเอาใจฉันไป อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งฉันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องคิดกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกไม่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน มันเต้นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอต้องมีอาการ ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไงทำไมต้องละอายล่ะก็แค่อยากรู้จังหวะแต่คุณจับได้ไหมล่ะก็ไม่ขอจับจังหวะว่าฉันไหววันที่มันกันหรือเปล่าล่ะส่งสัญญาให้เราทราบได้ได้ป่ะ เอ้า ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแต่ไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกโปรดเธอได้อีก อย่าปล่อยลีลาให้ใจลงลอยไม่ชัวร์แกล้งฉันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องคิดกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกไม่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน มันแรงในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอต้องมีอาการ ใจมันเต้น ต้องเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง มันเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการชัดเจน ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง มันเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการชัดเจน ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง